สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะและวันนี้ค่ะแขกรับเชิญและคุณหมอนะคะก็พร้อมแล้วค่ะที่จะคุยเรื่องสุขภาพกับเราค่ะ
เออ
อ้าวเนี่ยอ้าวไม่พร้อมเหรอเป็นไรอ่ะ
คือพี่แม่ <laughs> คือหนูปวดท้องอะค่ะ
อ้าว
หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะเป็นโรคกระเพาะ
อ้าวเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่แม่ช่วยเอาไปหน่อยนะคะติดหนูหน่อยหนูจะได้หายปวด
เอาโรคกระเพาะมาให้พี่เอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
อืม
มันใช่เหรอเฮ้ย
ได้ไหมอะ
คุณอายคะกินยารักษาโรคกระเพาะดีไหมคะเพราะว่าไม่สามารถเอาโรคกระเพาะไปติดต่อคุณแม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าโรคกระเพาะเนี่ยเป็นโรคไม่ติดต่อนะคะ
เออ นั่นน่ะสิ อืม อ่า
เหรอคะ
โรคไม่ติดต่อก็คือว่าเราถ้าเป็นเป็นคนเดียวคนอื่นไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับที่เราเป็นด้วย
ใช่ค่ะซึ่งโรคไม่ติดต่อเนี่ยมีหลายโรคแต่ว่าโรคที่หมออยากจะย้ำเลยนะคะก็คือโรคไม่ติดต่อที่เกิดจากความอ้วน
ค่ะ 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 อ่า
นะคะเพราะว่าสามารถทำให้เกิดโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูง
อืม
แล้วก็โรคถุงน้ำดีโรคข้อเสื่อมจนถึงโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ
โหคุณหมอคะนี่แค่เราอ้วนแค่นั้นเราก็สามารถเป็นโรคต่างๆนานาที่คุณหมอพูดมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ยังไม่หมดเลยนะคะเพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกติของฮอร์โมน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้เป็นหมันด้วย
ผู้ตายไม่กอดเป็นหมันเลยเหรอคะอ้วนเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะเคยได้ยินไหมคะว่าคนอ้วนนอนหลับไปแล้วเสียชีวิตไปเลย
ค่ะ โอ
เพราะว่ามีความผิดปกติของการหายใจในขณะนอนหลับด้วยค่ะ
้ โอ
เคยได้ยินค่ะโหอย่างนี้หนูเริ่มจะสนใจโรคอ้วนขึ้นมาแล้วค่ะคุณหมอ
้ อ่าใช่ไหมดีเก่งมากแต่ตอนนี้ดูเวลาก่อนอุ้ยตายเวลาหมดพรุ่งนี้ต่อ
หมดแล้ว
เออ
ค่ะพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องโรคอ้วนแล้วก็สาเหตุที่ทำให้คนเราอ้วนดีไหมคะ
โอ้ดีค่ะคุณหมอแล้วหายปวดท้องเลยเนี่ย
ใครที่สนใจเรื่องราวของโรคอ้วนเหมือนน้องอาย พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันใหม่กับรายการ Health Me Please นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะ วันนี้คุณหมอมาขยายความถึงโรคอ้วนที่คุณหมอบอกว่าเออเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดต่อต่างๆ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของโรคไม่ติดต่อเนี่ยเกิดจากความอ้วนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ยิ่งเราอ้วนมากแค่ไหนนะคะ เราก็จะมีโรคมากขึ้นเท่านั้นเลย
โรคอ้วนหรือความอ้วนเนี่ยนะครับหมายถึงสภาพร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงไปโดยการสะสมของไขมันจนมีปริมาณมากเกินความต้องการของร่างกายส่วนสาเหตุก็เกิดได้จากดังนี้ครับ อย่างแรกเลยก็เกิดจากสาเหตุภายนอกซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของโรคอ้วนซะด้วยสิครับนั่นก็คือการตามใจปากมากเกินไปกินมากเกินความต้องการของร่างกายอีกทั้งไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญส่วนที่ร่างกายไม่ต้องการออกไปผมเชื่อว่าหลายคนที่อ้วนก็เพราะมีพฤติกรรมแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับ สาเหตุต่อมาก็คือสาเหตุจากภายในพบได้จากความผิดปกติของต่อมไร้ท่อเช่นต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ทำให้มีไขมันบริเวณต้นแขนต้นขาและหน้าท้อง กรรมพันธุ์โรคประจำตัวหรือการกินยาบางชนิดก็ส่งผลให้เป็นโรคอ้วนได้เหมือนกันครับโดยเฉพาะในส่วนของกรรมพันธุ์ที่หากพ่อแม่อ้วนทั้งคู่ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้ถึงร้อยละแปดสิบครับ
อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าพอเราอ้วนแล้วเนี่ยทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะคะ
อืม เราขอสัญญาว่า
เราสองคนจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคอ้วนเป็นอันขาดค่ะคุณหมอ
ค่ะคุณหมอ
ดีค่ะ
ผมอีกคนที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนเป็นอันขาดเหมือนกันครับคุณหมอ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
พี่แม่คะ
อืม
เมื่อวานหนูไม่กินข้าวเลยค่ะ
เฮ้ยเหรอ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนที่อ้วนมากๆเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด หนูกลัว
ไม่ตายละไม่ถึงขั้นไม่กินเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วโรคอ้วนเนี่ยทำให้เกิดอันตรายมากอย่างที่ได้กล่าวไว้นะคะ แต่ว่ามันมีการอ้วนชนิดลงพุงอีกอันหนึ่งที่เป็นอันตรายมากกว่า
ค่ะ โอ้
ก็คือมีรอบเอวที่เกินกำหนดนะคะ
อ๋อ อ่ะ
ร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยง สองข้อใน สี่ ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ
เกณฑ์เสี่ยงของโรคอ้วนลงพุงหรือเมตาบอลิกซินโดรมคือคนที่มีรอบเอวเกินมากกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรในผู้ชายและรอบเอวเกินกว่า แปดสิบ เซนติเมตรในผู้หญิงและมีภาวะดังต่อไปนี้อีกอย่างน้อย สอง ข้อครับ หนึ่ง ความดันโลหิตมีค่าสูง หนึ่งร้อยสามสิบต่อแปดสิบห้า มิลลิเมตรปรอทขึ้นไป สอง น้ำตาลในเลือดขณะที่อดอาหารมีค่าสูง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป สาม ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป สี่ ระดับไขมัน เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลน้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย และน้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิงครับ
ก็จากปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนี่นะคะถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงถึงสามข้อ
ค่ะ เออ
จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเนี่ยสองเท่าแต่ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยสูงถึงสี่ข้อ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นเนี่ยนะคะ
โอ้ตาย
จะเป็นโรคเบาหวานสูงกว่าคนปกติถึงยี่สิบสี่เท่าเลยนะคะ
ค่ะ ว้ายงั้นเราไม่ควรปล่อยให้อ้วนลงพุงนะเราควรออกกำลังกายแล้วให้สลายพุงกันไปให้หมดเลยอ่ะโอ้
อืมใช่ใช่ค่ะ
ในเรื่องการกินก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าการกินเนี่ยสามารถก่อให้เกิดโรคได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
การกินจะก่อให้เกิดโรคได้ยังไง พรุ่งนี้ต้องไม่พลาดมาชม ตีห้าห้าสิบห้านาทีนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะที่เมื่อวานคุณหมอทิ้งท้ายถึงเรื่องการกินเอาไว้อะค่ะว่าเอ่อการกินสำคัญกับเราถ้าเรากินไม่ดีมันจะเป็นการทำร้ายตัวเองคุณหมอช่วยอธิบายแล้วก็ขยายความอีกนิดได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เคยได้ยินคำว่า you are what you eat ไหมคะ
เคยค่ะ
ก็คือถ้าเราทานอาหารที่ดีสุขภาพเราก็จะดีไปด้วย
อา อา
แต่ว่าถ้าเรากินไม่เลือกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง
เออ
อีกตั้งหลายชนิดเลยนะคะ
ผมขอขยายความต่อจากคุณหมอนะครับ การกินของเราทุกคนจะส่งผลทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อเรื้อรังมากมาย อย่างเช่น หากเราชอบกินของมัน ของทอด ไม่กินผักผลไม้ ก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ ส่วนคนที่ชอบกินถั่วลิสง พริกแห้ง หอมกระเทียม ที่มีการปนเปื้อนของเชื้อรา โดยเฉพาะเชื้อราที่ชื่อว่า Aspergillus flavus ซึ่งเชื้อราชนิดนี้จะสร้างสารพิษอะฟลาท็อกซิน ซึ่งทนทานต่อความร้อนสูงถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แต่เราใช้หุงต้มในจุดเดือดแค่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเท่านั้น จึงไม่สามารถทำลายสารพิษชนิดนี้ได้ ซึ่งก็จะเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุดครับ ไม่เพียงแค่การเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการทำความสะอาดก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะไม่ว่าจะเป็นคะน้า พริกสด กวางตุ้ง กะหล่ำปลี ล้วนมียาฆ่าแมลงตกค้างทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อซื้อมาปรุงอาหารก็ควรนำมาล้างให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ การกินที่ทำให้ก่อโรคเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างทีเดียว
ค่ะ อืมอืม
อย่างอาหารที่เราเห็นสีสันสดใสน่ารับประทานเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้สีสำหรับผสมอาหาร
ค่ะ อ๋อ
นะคะ แล้วก็การกินอาหารร้อนๆในกล่องโฟมต่างๆเนี่ยนะคะ
What
กล่องโฟมที่ไม่ได้มาตรฐาน
เออเออ
หรือแม้แต่พลาสติกที่ใส่ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะปล่อยสารเคมีที่เป็นสารก่อมะเร็งออกมาได้เมื่อเจอความร้อนค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้น้ำมันทอดซ้ำๆเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า อุ้ยตายหนูชอบกินไก่ทอด
พรุ่งนี้คุณหมอจะมาขยายความกันต่อ อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ อุ้ยตายนี่คืออะไรคะ
อ่ะก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องน้ำมันที่ใช้ทอดซ้ำๆไงคะพี่แม่คุณหมอเขาก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดู
อืมอืมอืม อ๋อ
ว่าแต่คุณหมอคะไอ้น้ำมันที่ทอดซ้ำๆนี่มันอันตรายแค่ไหนคะ
ก็คุณแม่กับคุณอายดูนะคะ
ค่ะ
น้ำมันที่ผ่านการทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยสีของมันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นหนืดขึ้นมีฟองมากขึ้น
อืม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  อืม
และที่สำคัญคือจะมีสารก่อมะเร็งออกมามากขึ้นร่วมด้วยค่ะ
ว้ายเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะคะคุณหมอ อุ้ยตายมันมีแบบตะกอนสีดำๆด้วยค่ะอ๋อ
คือน้ำมันทอดซ้ำพวกนี้นะคะจะมีสารที่เราเรียกว่าโพล่าค่ะออกมาซึ่งสารดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะเป็นสารก่อมะเร็งแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง
อ๋อ
เส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองตีบได้ด้วยนะคะ
ว้ายตายละ
อย่างนี้คนที่เขาขายกันนี่เขาก็เห็นแก่ได้สิคะคิดแต่กำไรไม่ได้สงสารผู้บริโภคเลย
โอ้
คนขายเองก็เสี่ยงนะคะเพราะว่าเขาจะต้องสูดหายใจเอาควันระเหยของน้ำมันเนี่ยตลอดเวลา
ยังไงคะ อ๋อ
ซึ่งควันระเหยพวกนี้นะคะมันมีสารก่อมะเร็งปอดร่วมด้วยค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงอะคะเวลาจะกินอาหารทอดไงให้มันปลอดภัยใช้น้ำมันยังไงดีอะคะ
ก็เราต้องดูก่อนว่าน้ำมันเนี่ยมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสภาพหรือยังแล้วว่าเนื้อสัตว์เนี่ยที่ปรุงรสเนี่ยไม่ควรทอดซ้ำเกินสองหน
ค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไอ้พวกที่ทอดไปน้ำมันเริ่มหมดเติมไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันจะยิ่งเร่งทำให้น้ำมันเสื่อมสภาพมากขึ้นสารโพล่าก็ออกมามากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ
ประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขถึงพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายถ้าไม่อยากโดนปรับไม่ควรใช้น้ำมันทอดซ้ำที่มีสารโพล่าเกินกำหนดซึ่งจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทส่วนผู้ที่นำน้ำมันทอดซ้ำมีสารโพล่าเกินกำหนดมาจำหน่ายจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทไม่คุ้มด้วยนะบอกตรง
นั่นไง โอ้
โอ้อย่าไปใช้นะ
นั่นน่ะสิ
สัปดาห์หน้ายังมีโรคที่ไม่ติดต่อที่เกิดจากโรคอ้วนมาบอกต่อกันอีกห้ามพลาดนะครับ